สวัสดีครับพบกับรายการจินตนาการหรรษานะครับ วันนี้ผมจะมาวาดจาก My Little Pony ที่ผม วาดไว้แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นคนนะครับ ด้วยโปรแกรม ไอบิสเพนท์x นะครับ นี่ครับ นี่ครับต่อไปจะเริ่มวาดเปลี่ยนนะครับ เริ่ม ต่อได้เลยครับ เอาละ ดูแบบก่อนนะครับ จะวาดแบบไหนดีนะครับ ให้สาวใส่ วันลอยกระทงครับ นี่ สาวลอยกระทง ไม่ใช่ครับ วาดผิดเฟรมครับ โทษทีครับวาดผิดเฟรมครับ วาดผิดเฟรมครับขอโทษครับ เฟรมนี้ เอาละ นี่ วาดไป เอาละ สีผมเนาะ เอา นี่ เอาวาดผิด layer อย่างแล้วครับ นี่ครับ นี่ เอาละ วาดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ใส่สีนี้ไปด้วยครับ ไปวาดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอาละ นี่ไปเรื่อยๆครับ เอาละ นี่ เดี๋ยว นี่ วาดแบบนี้นะครับ นี่ นี่วาดแบบนี้ไปนะครับ นี่ ทรงผมเหรอครับ ทรงผมก็แบบนี้ วาดแบบนี้ไปครับ นี่ เสื้อผ้านะครับ ผมว่าใส่ สีเขียวดีไหมครับ ผมว่าเขาเสื้อผ้าเขา เดี๋ยวเสื้อผ้าเนี่ยผมว่า สีชมพูน่าจะ เข้าอยู่นะครับ สีชมพูครับ นี่ สีชมพู นี่ฮะ นี่ ทรงผมครับ วาดนิ้วนี่ห่วยมากเลย นอนอ วาดไปแบบนี้นะ นี่ วาดแบบนี้ไปนะครับ ว่า ลบดีกว่าครับนี่ ลบดีกว่าครับ นี่ครับกระโปรงครับ ใส่กระโปรงนะครับผู้หญิงคนนี้นะ นี่ฮะ ผู้หญิงคนนี้ใส่กระโปรงนะครับ แล้วก็มี นี่หนึ่ง สอง สาม นี่ โอ้แบตเหลือน้อยแล้วครับ อ๋อ วาดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ครับ วาดไปครับวาดไปครับ นี่ มีดอกบัวด้วยครับ นี่ เดี๋ยวพานะ นี่ วาดไปเลยครับ ดอกบัวครับ นี่ในวันลอยกระทงนะครับ นี่ ต่อไปส่วน ต่อไปก็วาดเรื่องหน้าตาครับ ลูกตาครับวาดคิ้วก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ปากครับ นี่ นี่ วาดไปครับ วาดไปแบบนี้ครับ นี่ วาดไปเรื่อยๆครับ นี่วาดแบบนี้ไปเลยครับ นี่ และใส่กีบผมด้วยครับ นี่ กีบผมลอยกระทงครับ นี่ครับ เป็นสัญลักษณ์ของคิวตี้มาร์กนะครับ นี่ใส่เข้าไปครับ นี่ เรียบนี่ครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สาวสวยจักรวาลทางไทยครับ โอ้ แล้วนี่ไหนล่ะ ก็ผมก็วาดไม่ค่อยสวยหรอกครับ นี่ครับ นี่ วาดไปเลยครับ นี่ใส่กีบผมครับ บนหัวครับ เป็นคิวตี้มาร์คของเธอครับ โอ้ วาดผิดพลาดครับ นี่วาดภาพครับ ใส่เข้าไปครับ นี่ กีบดอกบัวครับ นี่ดอกบัว ใส่เข้าไปครับ นี่ดอกบัว นี่ นี่ เดี๋ยวดูทรงผมก่อนครับ สีนี้ใช่ไหม ไม่ใกล้เคียงฮะ สีใหม่ สีใหม่ พอดีกระดาษกับอันนี้มันไม่เหมือนกันครับ นี่ นี่ ได้อย่างนี้นะ ปกติตัวมันสีขาวใช่ไหมครับ จะปล่อย เอ้ย ไม่ใช่ แขน ขาสีขาว กระโปรงนี่ สีเขียวไปเลยครับ เอ้ย โอ้ย อย่าค้างดิครับพี่น้อง กระโปรงสีนี้ไปเลยครับ นี่กระโปรง นี่ครับ นี่ ตัวสีขาวครับ ระบายไปด้วยครับ นี่ layer ไปเลยครับ นี่ นี่ฮะ นี่ครับ ตัวสีขาวครับ ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันเลย ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันเลยขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงลำวงลำวง น้องสุขใจนี่จะสุข น้องสุขใจ เอาละ จากนั้น จะเป็นไม่ได้ผมจะใส่บรรยากาศไปด้วยครับ บรรยากาศใช่ไหมครับบรรยากาศสีนี้ นี่ นี่ นี่ฮะ นี่ใส่ background ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนจาก My Little Pony กลายเป็น คนนะครับนี่ครับเป็น Equestria Girl นะครับ ถ้าใคร สนใจหรือ คิดว่าผมวาด เหมือนต้นฉบับหรือวาดไม่เหมือนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้เนี่ยครับอย่าลืม กดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย